รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ M-Cut สาระและบันเทิงเพื่อคนคอหนังครับ เจอหน้าเราสองคนแน่นอนเลยแล้วครับ มีเรื่องราวของภาพยนตร์มาฝากกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ตัวอย่างหนังใหม่ครับ แล้วก็รวมถึงใครอยากดูหนังรอบพิเศษ
ใช่ครับ
ไม่ควรพลาดครับ
กับหนังเรื่องนี้ครับ Final Destination 5 นะครับ มีหลายคนบอกว่า เอ๊ะไอหนังสามมิติเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นสามมิติแบบ convert แปลงจาก 2 มิติไหม
อือหือ
ขออนุญาตแถลงครับ ไม่ใช่ครับ ใช้กล้อง 3 มิติที่เป็นกล้อง 1 ตัว แล้วก็มีตาซ้ายตาขวาเป็นเลนส์นะครับ
อืม
คอยมาประกอบให้เกิดภาพ 3 มิติอย่างแท้จริง เรียกว่าเป็น 3 มิติของแท้ครับ
ครับผมนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูตัวอย่างหนังเรื่องนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับผมนะครับแล้วก็เหมือนเดิมเช่นเคยครับไปอัปเดตกันด้วยนะครับว่า
ใช่ครับ
5 อันดับหนังทำเงินจากฝั่งสหรัฐอเมริกาสัปดาห์ที่ผ่านมามีเรื่องอะไรกันบ้างกับ
ใช่ครับ
Box Office โดย Major Cineplex ครับ
ช่วง Box Office สนับสนุนโดย Major Cineplex ที่สุดแห่งอานุภาพของความบันเทิง M Generation Card อันดับที่ 5 นะครับ ร่วงลงมาจากอันดับที่ 3สำหรับภาพยนตร์เรื่องกัปตันอเมริกา The First Avenger เรื่องของชายร่างกายอ่อนแอที่กลายเป็นกัปตันอเมริกา ซึ่งพร้อมปกป้องชาตินำแสดงโดยคริส อีแวนส์ทำรายได้ไปอีก 13 ล้านเหรียญ อันดับที่ 4 เป็นภาพยนตร์เข้าใหม่เรื่อง The Change Up ภาพยนตร์ตลกเกี่ยวกับคุณพ่อลูกสองที่เกิดสลับร่างกับเพื่อนสนิทของเขาทำให้เกิดเรื่องโกลาหลตามกันมานำแสดงโดยไรอัน เรโนลส์และเจสัน เบตแมนเปิดตัวได้รายได้ 13 ล้าน5แสนกับ 2,000 เหรียญ อันดับที่ 3 นะครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Cowboys and Aliens ภาพยนตร์ Action Sci-Fi Thriller ที่นำแสดงโดย James Bond Daniel Craig และ Harrison Ford เรื่องของชายที่จำเรื่องของตัวเองไม่ได้ แต่ต้องช่วยชาวเมืองในยุคคาวบอยปกป้องแผ่นดินจากการถูกเอเลี่ยนบุกโลกทำเงินไปอีก 15 ล้าน7แสน4หมื่นกับ 8,000 เหรียญ เสียแชมป์มาอยู่ที่อันดับที่ 2 นะครับสำหรับภาพยนตร์แอนิเมชัน 3D เรื่อง The Smurfs เรื่องราวของ Smurf ที่ถูกพ่อมดไล่ล่าจนต้องหนีออกจากหมู่บ้านและหลุดเข้ามาในโลกมนุษย์ ณ มหานครนิวยอร์กพวกเขาต้องให้มนุษย์ช่วยเหลือเพื่อพาพวกเขากลับบ้านทำเงินเพิ่มไปอีก 21 ล้านเหรียญ และภาพยนตร์ที่อยู่ในอันดับ 1 เป็นไปตามความคาดหมายสำหรับภาพยนตร์เข้าใหม่เรื่อง Rise of the Planet of the Apes หรือกำเนิดพิภพวานรเรื่องราวของการทดลองทางพันธุวิศวกรรมของมนุษย์ที่นำไปสู่การวิวัฒนาการ ความชาญฉลาดและสติปัญญาของวานรจนก่อให้เกิดสงครามระหว่างมนุษย์กับวานร เปิดตัวด้วยรายได้ 54 ล้านเหรียญ ช่วง First Cut โรงภาพยนตร์ฮอลลีวูด4มิติ AIS 4DX แห่งแรกในเมืองไทย เปิดแล้ววันนี้ชั้น 5 Paragon Cineplex
You're not supposed to be here. You were supposed to die on that bridge. A lucky few survive the disaster, and then one by one, death comes for them all.
Are you saying that we can't stop this?
There's an answer for everything.
It's kill or be killed. Nobody's safe! Oh my God.
มาย้ำกิจกรรมฉายหนังรอบพิเศษกันอีกครั้งนะครับ M-Cut ร่วมกับ Warner Brothers Picture และโรงภาพยนตร์ Esplanade Cineplex ครับ จัดฉายภาพยนตร์รอบพิเศษเรื่อง Final Destination 5 นะครับ ในวันที่ 16 สิงหาคมนี้ที่โรงภาพยนตร์ Esplanade Cineplex รัชดาครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับ ต้องร่วมสนุกด้วยการตอบคำถามว่าผู้รอดชีวิตในภาคนี้รอดตายจากเหตุการณ์ใด จนทำให้ความตายนั้นต้องมาทวงชีวิตคืน มีคำตอบให้เลือกระหว่าง 1 สะพานถล่ม 2 เครื่องบินตก 3 รถไฟเหาะหลุดจากราง 4 อุบัติเหตุบนทางหลวง ท่านสามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับ โดยการตอบคำถามทางเว็บไซต์ที่ www.nalun.com ครับ
ถ้าอยากไปดูรอบพิเศษกับเรานะครับ
ใช่ครับ
รีบคลิกเข้าไปเลยน่าลุ้น .com นั่นเอง
ครับ
ครับผมตอนนี้พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้าครับจะพาไปดูเบื้องหลังตามสัญญาเลยทีเดียวนะครับ ว่าทำยังไงลิงถึงเสมือนคนได้ขนาดนี้นะครับกับเบื้องหลังในแง่ของ
ถูกต้องครับ
Visual Effect นะครับ กับ Rise of the Planet of the Apes และที่สำคัญครับ ของที่ระลึกจากภาพยนตร์เรื่องนี้รอคุณอยู่นะครับ
ครับ